มานี่ลูก มา หาพ่อมาหาพ่อมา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 หาพ่อมา มานี่ มานี่ก่อนโบ้ หืมมานี่ลูกหาพ่อ หืม กินนมอย่างเดียวลูก ไม่มื้อกินแล้วนะ หืม ไปนอกไปตุนนอกไปตุน พาลูกนอกไป มาลูก ไปไปนอกไป ไปไปไปนอกไปนอกไปนอกนอกนอกไป ไปไปนอกไป หนูจะไปไหนหนูจะไปไหนครับหนูจะไปไหน หืม หนูจะไปเที่ยวไหน หืม หนูจะไปเที่ยวไหนลูก โบโบ มานี่มานี่มานี่โบโบ ครับครับครับผมครับผมครับผมอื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 ม